เยอะด้วย
ครับคือนาทีนี้คุณผู้ชมครับคือหลายชุมชนเนี่ยมี plan แล้วว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหนแต่หลายชุมชนเหมือนกันคุณผู้ชมครับคือยังไม่รู้ว่าอนาคตของตัวเองเนี่ยจะไปอยู่ในพื้นที่ไหนครับจุดหนึ่งที่เมืองสองแควที่จังหวัดพิษณุโลกครับหมุดนี้คุณปริญญาแทนวงนักข่าวพลเมืองที่จังหวัดพิษณุโลกนี่เขาก็
ค่ะ
ไปคุยกับเครือข่ายชาวบ้านมานะครับเขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านกังวลใจอ่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็
ค่ะ อืม
พอได้ยินข่าวบอกว่าจะมีการไล่รื้อเพื่อทำเส้นทางรถไฟรางคู่ก็ยิ่งแบบหนักเลยครับคิดหนักเลย
อ๋อเส้นที่พิษณุโลกเป็นรถไฟรางคู่นะคะพี่ปริญญาเนี่ยลงพื้นที่ไปจุดนั้นถ้าสร้างทางรถไฟรางคู่ที่พิษณุโลกจะมีชุมชนประมาณสักสิบเอ็ดชุมชนเกือบ
ใช่ครับ
สองพัน ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบพี่ปริญญาไปคุยสี่ชุมชนน้องก๊อต
ครับ
สี่ชุมชนประมาณสักสองร้อยครัวเรือนนะคะทุกคนสะท้อนเป็นเรื่องเดียวกันว่ากังวลใจมากว่าการไล่รื้อรอบนี้จะทำให้เขาไม่มีบ้าน
อืม ครับ
ไม่มีที่อยู่อาศัยอะค่ะเส้นทางตรงนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เส้นทางรถไฟรางคู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเริ่มจากที่ ปากน้ำโพนครสวรรค์ครับ
อ๋อนครสวรรค์อืม
ขึ้นเหนือตรงไปที่สถานีเด่นชัยที่จังหวัดแพร่นะครับคือกินระยะทางเนี่ยรวมประมาณสักสองร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรผ่านห้าจังหวัดมีทั้งจังหวัดนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์แล้วก็แพร่ครับ
ค่ะลองฟังเสียงกันหน่อยคือชาวบ้านเขาก็รู้แล้วค่ะว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีการบุกเบิกบุกรุกกันนะคะแต่ว่าอย่างไรมันมีปัจจัยเรื่องของงานลองฟังเสียงความกังวลใจจากคนในพื้นที่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไล่ยังไงเราก็ไม่มีที่ไปเพราะ หนึ่งเราไม่มีพี่น้องแล้วก็ไม่มีที่ดินตรงไหนเลย เราอยู่มานานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วรักมากเพราะเราไม่มีที่ที่จะไปด้วย
ก็ไม่อยากไปไหนเพราะมันเหมือนว่าเป็นถิ่นฐานของเราแล้วพี่เข้าใจไหมถิ่นฐานที่เราทำมาหากินณจุดนี้แล้ว
ไม่อยากไปไหน ว่าเราจะไปนะมันก็
มันชินกับการอยู่แล้วพี่เข้าใจไหมฮะ
มันไม่เหมือน เราอยู่ในงาน
ถูกไหมเพราะเราอยู่นานแล้วตั้งแต่แบบเบาะมาแต่เราเป็นบุกรุกเขานั่นเองแต่เป็นเหมือนมรดกของเราคือ
ข้อผิด เรารู้ว่าผิด
ความรู้สึกของเราว่า มันเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยเราที่เรารักที่สุดอะพี่เข้าใจไหมคะแต่มันมันไม่ใช่ที่ดินของเราเป็นที่ดินของทางรถไฟเขา
แต่ที่แน่ๆคือเขาเป็นผู้เดือดร้อนนะคะ ก็มีรายได้น้อยไม่สามารถที่จะขยับหรือย้ายไปได้ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาในระบบ ของรถไฟเนี่ยพัฒนาเนี่ย ขอให้เขาได้มีส่วนร่วม แล้วก็ได้มาบอกพวกเขาอะ ว่าจะทำอะไรพัฒนาตรงไหนจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาได้รับรู้บ้างในสิทธิ์ที่เขาควรจะได้
อืม
คือชาวบ้านเขารู้กันอยู่แล้วครับว่าที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เป็นของการรถไฟดังนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ครับก็คือยื่นข้อเสนอ
ค่ะ
สี่ข้อเพื่อจะพูดคุยกันครับอย่างข้อแรกเขาบอกว่าขออยู่ที่เดิมได้ไหมแต่ว่าเช่าก็ได้
ไม่อยู่ฟรีนะขอเช่า
ขอเช่าแต่ว่าขอในราคาที่ถูกหน่อยครับส่วนข้อสองเนี่ยคุณผู้ชมครับบอกว่าอยากที่จะ ให้รัฐเนี่ยช่วยหาพื้นที่ใหม่ให้ได้ไหมแต่
ค่ะแต่ก็ต้องเป็นที่ดินราคาถูก
ใช่แต่เช่าก็ได้เหมือนเดิมครับแต่ว่าขอราคาถูกและที่สำคัญครับต้องไม่ห่างไกลจากที่ดินที่เคยทำกินอ่ะเขาบอกว่ารัศมีระยะกิโลเนี่ยไม่ห่างประมาณห้ากิโล
ค่ะค่ะ
ครับส่วนข้อสามครับเขาบอกว่าอยากให้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นครับโดยเฉพาะความคิดเห็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาเมืองแบบนี้อยากให้ฟังเสียงกันหน่อยครับและข้อสุดท้ายข้อที่สี่เขาบอกว่าอยากให้มีการเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อนที่จะเริ่มทำโครงการครับ
ค่ะพูดถึงโครงการรถไฟเนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยมีการพัฒนาระบบรางเพื่อส่งคนกระจายไปตามเมืองต่างๆนะคะหมายถึงส่งคนกระจายจากกรุงเทพเนี่ยมีทั้งระบบความเร็วความเร็วธรรมดานะยังไม่เร็วสูงมีความเร็วสูงด้วยแล้วก็มีระบบรางคู่อย่างที่พิษณุโลกที่ก๊อตเล่าไปนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันเป็นนโยบายการพัฒนาระบบรางที่เกิดขึ้นบนโจทย์ชีวิตที่ก็ต้องการมีงานทำ
ครับ ครับ
คือในยุคก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นรางดีเซลที่เราเห็นกันวันนี้เป็นการพาคนเข้าเมืองคุณผู้ชมนึกออกไหมคะรถไฟเกิดขึ้นขนคนเข้าเมืองมาทำงานหลายคนก็มาบุกเบิกเขาใช้คำนี้บุกเบิกที่ดินริมรางรถไฟเพื่อจะได้อยู่แบบชั่วคราวอ่ะแล้วก็ทำงานสร้างฝันสร้างอาชีพกันต่อวันนี้มีนโยบายใหม่ขึ้นมาพัฒนาระบบรางให้ทันสมัยมากขึ้นแต่เป้าหมายมันเปลี่ยน
ครับ
มันไม่ได้พาคนเข้าเมืองแล้วแต่พาคนออกจากเมืองคำถามคือคนที่อยู่ในเมืองในฐานะแรงงานวันนี้ที่เขาเคยบุกเบิก เขาอยู่ในส่วนสมการไหนของการพัฒนาเมืองนะคะเพราะหลายคนมีงานอยู่ในเมือง